สวัสดีครับ ไรท์สาระกับครูแว่น คิว เอ วันอาทิตย์รวมงานนี่ <laughs> ขนาดเรื่องธงยังหยิบมาพูดเลยเออสนุกดีนะฮะเราศึกษาดูนะครับบางทีเราก็ดูผ่านๆนะผมก็ไม่ได้รู้อะไรไปซะทุกเรื่องหรอกอ่ะ วันอาทิตย์ มัดรวมมาเลยนะฮะ มีดแลนนะครับผมไปเป็นเพื่อนเราได้ใน Line Official นะครับคนเกือบร้อยคนละนะครับเข้าไปติดต่อข่าวสารมีอะไรผมก็จะแจ้งทราบไปแบบเฮ้เฮ้จะแจ้งไปนะครับว่าไปเฮ้ไฮด้าแจ้งไปทางนั้นเข้าไปดูรับสื่อข้อมูลสนใจอะไรก็สั่งซื้อเข้ามานะครับ อ่ะ ครูครับผมจะซื้อตัวนี้ เอ้ยมันมีตำหนินะ มันมีตำหนิตรงนี้นะลูกค้าเอ้าเหรอพี่ เนี่ยมันมีตำหนิมาจากตั้งแต่ต้นทางเลยครับ ผมก็จะบอกเนี่ยพี่มันมีตำหนินะ เออมีตำหนิก็ไม่เป็นไรอะครู เดี๋ยวผมฝากทำให้มัน ไม่เหมือนเดิมได้ไหม อ๋อให้ผม modify มันให้มันไม่เหมือนเดิมใช่ไหมใช่ครับอ่าโอเคถ้าเป็นอย่างเงี้ย งั้นเราไม่คิดราคาแล้วกันเนาะก็ถือว่าเป็นตำหนิแต่เดี๋ยวเราจะไปทำทำตรงด้ามเนี่ยให้มันเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วกันโอเคไหมลูกค้าโอเคไม่มีปัญหาครับได้เลยอ่าเดี๋ยวผมทำให้เดี๋ยวรอหน่อยนะทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะส่งไปให้เดี๋ยวขอขอถ่ายรูปทำงานด้วยนะ ได้เลยครับครูเต็มที่อ่าโอเค มาเดี๋ยวเราจะแปลงร่างมันกันนะครับแต่เดี๋ยวก็ตามงานดูเนาะวันนี้ก่อนเนี่ยเพิ่งรับรับบรีฟมาเลยนะครับอ๋อโอเค เดี๋ยวจะจัดการให้ก็แล้วกันจะลองทำให้มันไม่เหมือนเดิม <laughs> นะครับ กำลังคิดอยู่แล้วเอ๊ะเราจะทำยังไงกับมันดีนะแต่นี่มันทำไม่ยากครับมันเป็นเคลือบสีมาเราก็แค่ ขัดให้มันเป็นลายๆหน่อยเท่านั้นเองนะครับให้มันดูแปลกหูแปลกตาดีแล้วเดี๋ยวทำเสร็จก็จะเอามาให้ดู อ่าชิ้นต่อมานะครับ ครูครับมีไฟฉายที่มันกันน้ำราคาไม่แพงไหม นายจะเอาไปใช้งานอะไรผมอยู่กู้ภัยพี่เอาเหรออ่ะมา อยู่กู้ภัยใช่ไหม เอาไปดำน้ำด้วยหรือเปล่าล่ะ บางทีก็ลงจุดนะพี่สแปร์ไว้อ่ะโอเคใช้บกอยู่บกเยอะกว่าแต่ก็ไม่อยากจ่ายตังแพงแล้วก็ขอให้มันกันน้ำได้จริงเอาไปลุยงานได้หลายๆแบบมี ต่ำห้าร้อย เรามี ของตัวว่า Tex Squid นะครับอย่างนี้รุ่นนี้เลย ใช้ดีแล้วก็ราคาไม่แพงคือ บอกตรงๆนะไฟฉายอ่ะบางทีเราไม่จำเป็นต้องไปใช้ไฟฉายบ้าพลังก็ได้นะ ที่มันที่มันแรงๆเยอะๆอ่ะที่ผมเคยเอามาถ่ายอ่ะใช้แบบธรรมดาก็ได้นะครับแต่แล้วแล้วแต่นะ ชอบใครชอบท่านไม่เหมือนกันนะครับเป็นผมผมก็จะแนะนำว่าเอ้ยแบบที่มันไม่แพงแต่คุณภาพดีๆมันก็มีนะตัวนี้ใช้ถ่าน สาม เอ สี่ ก้อนนะครับ มีเป็นเป็นหลอด แอล อี ดี อย่างนี้ มี แอล อี ดี อยู่หกหลอด เขาเรียกเป็น แอล อี ดี อย่าอย่าเรียกรุ่นโบราณเลยเขาเรียกรุ่นคลาสสิกนะครับรุ่นคลาสสิกเนี่ยมันดีตรงที่ว่า มันไม่ค่อยกินไฟมันกินไฟน้อยพอมันกินไฟน้อยปุ๊บเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่บ่อยนะครับข้างในเนี่ยมันก็จะมี อักษรบอกว่าให้ใส่ถ่านด้านไหนนะครับ เราก็ใส่ตามนั้นเพราะถ้าเราใส่ผิด มันก็ อาจจะ generate กรดขึ้นมาได้นะครับแล้วก็อาจจะทำให้ไฟฉายเราชำรุดนั่นเองอ่าพอใส่ไปปั๊บ เราก็ใส่หลอดเข้าไปให้มันตรงร่องของมัน ตรงนี้มันจะมีร่องของมันอยู่นะครับใส่ให้มันตรงร่อง พวกไฟฉายพวกนี้มันออกแบบมาดีอยู่แล้ว ติดไหม นี่ สว่างนะเฮ้ยทำเป็นเล่นไปนะ เวลาปิดคือหมุนให้สุด หมุนให้แน่นมันจะมันมันจะดับแบบนี้นะครับหมุนให้แน่น อ่านี้ผมดับไฟนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ไฟฉายตัวเนี้ยมันจะสว่างไหม สว่างไหม ไม่เบานะผมบอกเลยมันไม่มันสว่างนะเนี่ย ใช้ถ่าน สาม เอ สี่ก้อนนะครับแล้วตัวไฟฉายที่เขากันน้ำกันฝนได้โยนลงไปในถังซักผ้าได้เลยไม่มีปัญหา นะฮะเพราะว่ามันเป็นไฟฉายดำน้ำแต่ว่าคุณใช้บกได้ สว่างอย่างนี้เลยนะครับเวลาปิดก็กดปิดแค่นั้นเองง่ายๆนะครับ นี่เลย ถังซักผ้า ในตัวไฟฉายมันก็จะลอยๆแบบนี้ฮะ ใช้งานได้ เปิดก็มือเดียวก็ได้อย่างเงี้ย โยนลงไปเลย เป็นไง ใช้อย่างนี้จริงนะครับมันเป็นไฟฉายดำน้ำ พี่ครับ BUCK Slim Hunter พี่มีไหมมีครับ พี่มีข้อมูลเพิ่มเติมไหม มีครับ ผมก็แคปหน้าจอส่งไปให้ฮะพี่เอามาจากไหนอ่ะ ผมก็เข้าไปในเว็บไซต์ Buck Knife อะครับแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนมาพิมพ์คำว่า ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ครับมันก็จะเจอรุ่นของ หนึ่งหนึ่งศูนย์ Slim Hunter Slim Hunter Pro Slim Hunter มันมีสองอย่างนะมี Slim Hunter กับ Slim Hunter Pro นะครับตัว Slim Hunter ราคามันก็จะไม่ค่อยแพงมากนะครับมันก็จะมีสีให้เลือกอยู่หลายสีเลยแล้วก็ด้ามมันก็จะเป็นพลาสติกลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาได้นะครับ นี่ ตอนนี้ผมมีสีดำแล้วก็สีส้มนะครับ ผมก็ให้ลูกค้าดู ใช้ดีไหมพี่เขาเล็งรุ่นนี้ไว้ตั้งนานแล้วดีไหมมันเป็นมีดโบราณฮะแต่ว่าเขามา adapt หน่อยคือใส่ stud ตรงนี้เข้าไปมันมาจากรุ่น ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ที่เป็นคลาสรุ่นคลาสสิกนั่นแหละ แล้วก็มาใส่ตัวนี้เข้าไปเหล็กเหมือนตัวนั้นเลยตัวคลาสสิกรุ่นนี้มันจะมีอยู่สองตระกูลคือตระกูลโปรกับตระกูลธรรมดาตระกูลโปรผมก็มีจะมีด้ามสีดำนะครับตัวนั้นจะเป็นเหล็ก เอส สามสิบ วี แล้วก็รุ่นตัวธรรมดาเนี่ยจะเป็นใบมีด สี่สองศูนย์ เอช ซี มันเป็นมีดโบราณ เปิดมือเดียวได้แต่ปิดแต่ปิดอ่ะก็คือต้องต้องใช้สองมือจะดีสุดเพราะล็อกมันอยู่ข้างหลังนะครับ สมัยก่อนก็ยังเขายังคงไม่ได้คงคิดหรอกว่ามีดมันจะต้องเปิดมือเดียวอะไรเงี้ยแต่ก่อนมันมันเวลามันว่างไงเดี๋ยวนี้อะไรมันรวดเร็วไปหมดมันก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับเพียงแต่ยังเอา กลิ่นอายโมเดลเดิมๆที่มันขายมาเป็นร้อยปีเนี่ยเอาไว้นะครับสะสมได้ไหม ก็ต้องแล้วแต่คุณน่ะ ถ้ามันมีสีครบหลายสีมันก็โอเคนะนะครับแล้วก็ค่อยๆเก็บสีแต่บัคมันไม่ค่อยทำอะไรให้ ไม่ค่อยเน้นการตลาดสักเท่าไหร่นะครับจะเป็นแบบโมเดลแบบโบราณโบราณกูอยู่ยังไงกูอยู่อย่างนั้นน่ะกูก็ทำอะไรออกมาบ้างเล็กๆน้อยๆไม่ได้แบบ หวือหวาเหมือนแมงมุมนี่โอ้ยแมงมุมแม่งออกมาเรื่อยเลยกูเพิ่งซื้อเมื่อวานมึงออกมาอีกแล้วเหรอเออมันไม่ค่อยหวือหวาครับ แล้วก็ราคาไม่ค่อยแพงด้วยนะ Made in ยู เอส เอ อีกต่างหากบัคเนี่ยมันเป็นมีดกลุ่มที่ถ้าคุณชอบถ้าคุณชอบแบบ เอาวะขอขอของานอเมริกาหน่อยวะราคาจะจะถูกจะแพงก็ขอตัวถูกที่สุดได้ไหมพี่ผมก็จะเตะออกบัคไปเลย นะครับ เนี่ย ซอง อี ดี ซี ก็มีขายนะแต่ตอนนี้มีแต่สีดำแต่เดี๋ยวอื่นสีอื่นจะตามมามาเดี๋ยวผมก็มาไล่แจ้งตรงนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ช่างเราทำงานไม่ทันนะฮะ <laughs> คือกระเป๋าที่ผมขายเนี่ยมันมีหลายแบบมากมี gear bag ใบใหญ่ๆด้วยเดี๋ยววันหลังผมจะเอามาถ่ายให้นั่นก็เป็นสินค้าที่ผลิตมาขายนะครับซองใส่กระติกน้ำเดี๋ยววันหลังหยิบมาผมไม่ได้หยิบมาสักทีเนาะแต่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเน้นขายแต่มีดเป็นหลักไงนะครับก็เลยยังไม่ได้หยิบมาแต่สินค้าผมมีหลายอย่างนะใครใครอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างก็ตามมาใน Line Official แล้วกันนะครับผมก็จะ ยิงสินค้ามาให้ทุกๆวันเนี่ยเวลาเวลาพกกับกระเป๋าก็จะมีตัวนี้โผล่มาหน่อยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเล่นบัคเหรออ่าอีกคนเอ้ย Spyderco สวยไหมแล้วเดี๋ยวนี้เครื่องแต่งกายมันมีหลายสีครับ ถ้าที่ผมดูที่ชอบเนี่ยก็สีส้มนี่แหละ แต่ก่อนน่ะสีมีให้เลือกไม่เยอะนะครับและนี่ก็ซองผ้าที่เรามี สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ เนี่ยซองมีด นะลองดูอันนี้สีมาใหม่นะครับ สีทรายคุณจะคู่กับไอ้นี่ก็ได้นี่ไง โชะ หรือคุณจะเอาซองสีแดงเราก็มี ซองสี ดำเราก็มี นะครับ แต่ซองสีแดงรู้สึกจะใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยไอซองสีทรายนี่ผมทำรุ่นยาวพิเศษมา มันจะใส่ได้เพราะฉะนั้น ถ้าไม่เปลี่ยนรุ่นซองรุ่นเป็นซองรุ่นนี้นะครับอันนี้จะเป็นซองรุ่นยาวสุดเลย นี่จะใส่มีดใหญ่ๆได้มีดที่มันลักษณะยาวๆได้ตัวนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นเป็นซองที่ผมขยับไซส์ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคือเล็กกว่านี้นิดนึงแต่ใหญ่กว่าไซส์ standard ยาวกว่าไม่ได้ใหญ่กว่ายาวกว่า นั่นเองนะครับถ้าสนใจ BUCK รุ่นนี้คงจะมีซองสองรุ่นนี้ให้เลือกนะส่วนซองสีดำก็ยังไม่ได้ทำไซส์ยาวมาแต่เดี๋ยวก็ค่อยๆไล่ๆทำมานะครับ สนใจซื้อพร้อมซองเลยก็ไม่มีปัญหาติดต่อมาได้ราคาไม่แพงสินค้า Made in Thailand นะครับ นี่ นี่กับปัญหามีด BUCK อ่ะพี่ครับเห็นวันนั้นมีเข็มทิศด้วย นี่ เป็นเข็มทิศที่เอาไว้ใช้ใส่กับนาฬิกาครับ เข็มทิศที่เอาไว้ใส่กับนาฬิกาแล้วก็มันก็แบบดูทิศได้เลยอะไรประมาณนี้ดูทิศได้เลย อันเนี้ยมันจะไม่เหมาะกับสนามแม่เหล็กนะครับถ้าเอาเหล็กไปรบกวนมันมันมันหมุนได้นะถ้าเอาโลหะไปใกล้มันอะเพราะว่าอันนี้มันใช้การทำงานของสนามแม่เหล็กโดยรอบๆเนี่ย จะต้องไม่มี magnetic field ตัวอื่นมากวนมากวนระบบมันก็คือใช้ magnetic field ของธรรมชาตินี่แหละ มันก็จะหันไปในทิศทางที่ถูกต้องเข็มทิศนะครับเบื้องต้นเลยเข็มทิศทุกอันมันจะชี้ไปทางทิศเหนือ เสมอนะครับเข็มทิศทุกอันมันจะชี้ไปทางทิศเหนือเสมอส่วนทิศอื่นๆเอาไว้อ่านประกอบเช่นตรงนี้บ้านผม ทางเนี้ยทิศเหนือไปเชียงใหม่ นู่นลงใต้เลยไปปัตตานี นู่นไปตะวันออกไปชลบุรี นู่นตะวันตกกาญจนบุรี วิ่งวิ่งทะลุกำแพงไปเลยเนี่ยอยากไปเชียงใหม่ใช่ไหมมึงวิ่งทะลุไปเลย <laughs> วิ่งไปเรื่อยๆนะสักเก้าร้อยกิโลอ่ะเดี๋ยวก็ถึง เออวิ่งไปเรื่อยๆนะ ก็มีนะครับใช้งานได้ตรงนี้มีพลายน้ำด้วยนะสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม มีดครัว เค เอ ไอ จะหมดแล้วนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาสำหรับคนที่ชอบทำครัวเองแล้วก็ชอบมีดคุณภาพดีหน่อย คนทำครัวเขาจะชอบมีดที่มันแบบเหมาะเหมาะมือหน่อยนะครับและรุ่นนี้สามารถพกพาไปแคมปิ้งได้ด้วยเพราะว่ามันมีซองของมันด้วยอยู่อย่างนี้นะครับสามารถพกพาไปไหนก็ได้สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ มาเป็นโฆษณาเลยนะมึง <laughs> ก็ได้ละครับจะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ครับ ไอ้กึ่งหยักเนี่ย เขามีไว้ทำเหี้ยอะไรครับพี่ เขาออกมาทำไมฮะ ไอ้กึ่งหยักเนี่ยมันมีไว้ตัดเชือกนะครับเขาออกแบบมาให้ตัดเชือกให้มันมีแรงตะกุยนะแล้วก็จะเป็นร่องๆแบบนี้มันจะเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัส ตัดเชือกมันจะขาดได้เร็วกว่าฝั่งเรียบแล้วเรียบตัดไม่ได้พี่ก็ตัดได้เหมือนกันแต่เขามามา ทำวิจัยกันมาแล้วว่าไอ้หยักล้วนเนี่ยมันจะเกาะพื้นผิวเยอะกว่าแล้วก็สามารถดึงรูดสามารถสร้างแรงตะกุยได้มากกว่าเรียบๆนะครับเรียบๆก็เอาไว้เฉือนงานให้มันเรียบๆมันมีที่มามาจาก สงครามเลยนะครับ สมัยก่อนมีสงคราม ใบหยักเนี่ยก็จะถูกไปใช้ในการตัดเชือกตัดอะไรให้มันสะดวกของทหารแต่ก่อนแม่งรบกันเวลามีไม่มีแป๊บเดียวเนี่ยแบบวิ่งมาเฮ้ยตัดเชือกแล้วเดี๋ยวมันข้ามสะพานมาแล้ว ตัดเออมันจะได้ไวอะไรอย่างเงี้ยหรือทหารที่บาดเจ็บเขาต้องการจะ ตัดตัดเสื้อผ้านะแต่ก่อนตัดเสื้อผ้านี่เอาไปเรียบตัดตัดผ้ามันก็จะไม่ดีเอาตัวเตี้ยตะกุยเลยดีกว่าตะกุยเสื้อ เสียบเข้าไปแล้วก็ตะกุยเชือกเสื้อมันขาดเลยแล้วก็เอ้าทำแผลอ้าวทำแผลไปไอ้ตัวนี้ก็อ้าวเก็บมีดรับไว้ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่รู้จะเป็นคิวมึงหรือเปล่าพกกันเอาไว้คนละเล่ม อ่าก็มาตั้งแต่สมัยสงครามเลยฮะไอ้กึ่งหยักเนี่ยไอ้เซเลสเนี่ย แล้วพอมาเลิกสงครามมาแล้วมันก็เอาเออเอาความรู้โน้ตฮาวช่วงนั้นมา แล้วก็มาประกบกับมีดก็เลยเป็นที่มาของอันนี้แหละครับมันมาตั้งแต่สมัยสงครามแล้วมันเอาไว้ตัดเชือกดูพวกผู้ป่วยอ่ะเออเวลาเพื่อในการทำแผลอะไรประมาณนั้นครับ สนใจสินค้าตัวไหนหรืออยากรู้อยากจะถามอะไรก็ลองสอบถามเข้ามาดูแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม